เราไม่รู้หรอกเอาไม่มีเราก็คิดว่ามันไม่มีแล้วไป แต่ไอการว่าแล้วไปเนี่ยนะมันมีโทสะเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะมันละเอียดมาก ไอโทสะเนี่ยมันเกิดจาก ที่บริเวณอกเรานะ เพราะมันมาจากเขาเรียกหทัยวัตถุมาจากจิตใจเราเห็นไหมโทสะ แป๊บขึ้นมาเนี่ยจากหัวจิตหัวใจเราเนี่ยนะ เขาเรียกหทัยวัตถุ วัตถุที่ใจที่มันละเอียด ไอ้ตรงเนี้ยแต่เราก็ไม่ต้องไปศึกษาถึงขนาดที่มันละเอียดอ่อนเออรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดแล้วเว้ยโทสะเราเกิดแล้วเว้ยใช่ไหม รสชาติเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกลิ้มรสชาติรู้สึกดีอย่างเงี้ย กลิ่นหูเข้ามาเนี่ยประสาทเสียงเข้ามาปั๊บเรารู้สึกเป็นยังไง เอาเนี่ยเราจะแนบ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 ในทุกเรื่องเราจะได้พอขันธ์ห้ามันแนบเสร็จแล้วเราก็ เอาไตรลักษณ์ใส่เข้าไปแนบเข้าไปทีเพราะมันเกิดดับตลอดเวลาแล้วเนี่ยมันจะหลุด นะแล้ว พอตรงนี้เนี่ยจะเข้าสู่สภาวะของความว่างๆของพรหมอะไรต่างๆมันจะง่ายละใช่ไหม มันมันก็จะว่างง่ายเพราะว่าการถอดถอนตัวเราที่ออกจากสภาวะตรงนี้มันจะง่าย มาขึ้นสู่ สภาวะตรงนั้นปุ๊บแล้วก็การโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะในระบบ เอ็ม เอส อาร์ เราเนาะอ้าว โอเค นะถือว่าดีงามนะคุณวนา
กราบนอบน้อมค่ะ
อ่าคนต่อไปเลยไหม คุณจะตามหรือไง
ค่ะ เชิญเชิญค่ะ จ้า สาธุในบุญค่ะคุณวนา
อ่ะหรือคุณวนามีอะไรอีกไหมสอบถามไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านพ่อครูใหญ่
อ่าอ่าเข้าใจนะคุณวนาก็คุณวนาเข้าใจนั่นแหละไม่มีอะไรอ่ะ คนต่อไปเลย
เชิญค่ะ มีใครไหม ตอนนี้เหลืออยู่ แปดสิบแปด บ้านค่ะ มีใครสงสัยการ
อ่าอ่าดีงาม
สงสัยการปฏิบัติไหม เมื่อกี้ปฏิบัติแล้วเป็นยังไง สอบถามได้ค่ะ สุขภาพดีขึ้นหรือยัง หรือใครยังสุขภาพยัง ทรุดๆทรงๆนะ ก็ถามได้ค่ะ มาสเตอร์จะได้แนะนำ ให้เราทำให้ถูกวิธีเนาะ มีใครสุขภาพยังไม่คืบหน้าไหม ตามจิตปรารถนา
เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ กราบนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์แม่ครูเสือจาก คุณอาค่ะจากกทมค่ะ
จ้าเชิญค่ะ
เช็คสภาวะและก็สุขภาพก็ยัง ตรงที่ว่าปวดสลักเพชรหนึ่งก็ยังปวดเหมือนเดิมอยู่ค่ะท่านมาสเตอร์ขอคำชี้แนะจากท่านมาสเตอร์ด้วยนะคะ ก็ต้อง
อืม
<laughs> ค่ะ
คือว่า มันมีอยู่อ่าเนี่ยนะอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยครูนางเนี่ยเวลาเขาพูดเห็นไหม จังหวะการพูดแต่ละคนครูนาพูด จังหวะมันมันจะไม่เหมือนกันคนเรามันจะมีกรรมต่างกันนะ นะ ฉะนั้น กรรมนี่แหละมันเป็นตัวที่มาสร้างให้เกิดเสียงเป็นแบบนี้จังหวะการพูดต้องเป็นแบบเนี้ย นะ คุณนางก็ต้องพูดแบบนี้ คุณนางก็ต้องพูดแบบนี้อย่างเงี้ยนะ ฉะนั้น เรื่องของการที่จะปวดตรงสลักเพชรไอ้ตรงอะไรต่างๆตรงนี้นะ ก็ ถ้ามันเป็นเรื่องของพลังงานเนี่ยนะ มันต้องมันก็ต้องหายไปแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือ เรา ลอง โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะโปรแกรม เอ่อให้คุณนางนี่ ลองนั่ง สมาธิสักแป๊บหนึ่ง สักหนึ่งนาทีก็ได้สองนาทีก็ได้ สมาธิตั้งสติ เอ เอส อาร์ ว่างๆแล้วคือมีสติ เอ เอส อาร์ ว่างแล้วก็ทำงานใช่ไหมแต่เรามีมีสติ เอ เอส อาร์ ว่างแล้วก็ นั่งปฏิบัติสมาธิให้นิ่ง ทำใจให้มันนิ่งๆนิ่งๆไว้ ถ้าเห็นอะไรก็เห็นไปตามความเป็นจริงนั่งสมาธิทำจิตให้สบายๆนะ แล้วเราก็ โปรแกรมใหม่ เอ เอส อาร์ สามครั้งใส่รหัสเข้าไป คือเหมือนกับว่าขั้นตอนเหมือนกับเราโปรแกรมไปเลยมันยังไม่ได้หมายถึงว่าอาจจะต้อง อ่าเขาเรียกว่า พละกำลังมันยังไม่พอในการที่เราจะโปรแกรมให้มันหายได้ให้ก็นั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่ง นั่งสมาธิแป๊บนึงก็มีสติ เอ เอส อาร์ ว่างนั่งสมาธิ แล้วก็โปรแกรมปลื้มลงไป สักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะหาย มันหายนี่ก็เก็บกุศลเต็มที่เลยนะ เพราะว่าไอ้ตัวกรรมมันมันมาบดบังในบางอย่างเนาะ ที่จริงแล้วตัวกรรมจริงๆมันก็ไม่มีหรอกนะมันก็เกิดเกิดดับดับอยู่นี่แหละ อวิชชานะ มันสร้างมา เกิดดับเกิดดับแต่เราก็จังหวะเราไปจับไอ้ตรงนั้นพอดี อ้าว ก็นั่นแหละทำที่ตามที่พระเจ้าบอกเนาะ
เจ้าค่ะท่านมาสเตอร์
อ่าอ่าอ่าดีงามดีงาม อ่าพยายามมีไหม้
ให ให้ให้คุณนางทำคนเดียวเหรอเจ้าค่ะ
อ่าคุณนางนั่นแหละอ่าก็ก็
ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าต้องต้องทำตอนนี้ไหมหรือว่าเดี๋ยวพอมาสเตอร์กลับแล้วเดี๋ยวร่วมนั่งด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวเมื่อไหร่ทำก็ได้
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่า อ่าคือบางคำมันบางทีมันมันไม่ได้เกิดจากเรื่องของพลังงานอย่างเดียวไงมันมีเรื่องราวอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย
เจ้าค่ะ
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะโอเคงั้นคุณนางก็อยู่นั่น
อ่า แต่ว่าแต่สุดท้ายแล้วมันก็มาทำให้ ระบบของพลังงานไม่สมดุล ระบบธาตุสี่ไม่สมดุล
อ๋อ
ต่างๆตรงนี้นะ
อ๋อ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็การโปรแกรมบางทีเนี่ยมันจะต้องมี กำลังไง พละกำลัง ก็เลยตัวสมาธิมันเป็นตัวกำลังใช่ไหมล่ะ
อ๋อค่ะ
อืม ทุกคนนั่นแหละที่พูดเนี่ยก็ทุกคนก็ได้หมดแหละนะการโปรแกรมต่างๆนะ
เจ้าค่ะ
ก่อนที่จะโปรแกรมเนี่ย ก่อนที่จะสติ เอ็ม เอส อาร์ ก่อนที่จะ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ทุกๆหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่า ถ้าเหตุที่มัน
ค่ะ
ต้องใช้พลังกำลังเยอะๆก็ นั่งสมาธิสักแป๊บนึงก็ได้ แต่ว่าเท่ากับว่าเราเนี่ย มีสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างแล้วก็ทำงานถูกไหมแต่งานของเราเนี่ยมันเป็นงานที่ เป็นงานที่ในเชิงที่เป็นกุศลที่เป็นกุศลที่รุนแรงมากเป็นการภาวนา
ค่ะ
งานที่เป็นภาวนาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะกุศลทางสูง พอเราภาวนาเสร็จปั๊บ แล้วเราก็ไปโปรแกรมเนี่ย กุศลมันเข้าถึงได้แรงแล้วกำลังของสมาธิเนี่ยมันก็เข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมการโปรแกรมมันจะ ขาดแล้วก็เร็วขึ้น พลังงานมันจะวิ่งดีขึ้น
นี่ค่ะ
ตรงตรงมากขึ้น
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งมั้งนะ
เพื่อคนอื่นทำได้ด้วยเนาะมาสเตอร์
เออเผื่อคนอื่นทำได้ด้วย
กราบขอบพระคุณท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
จากคุณนาง
พอพูดกับท่านมาสเตอร์ก็รู้สึกว่าโล่งเบาลงด้วยแล้วล่ะค่ะ เหลือแต่นั่งสมาธิแล้วก็ทำตามที่ท่านมาสเตอร์ชี้แนะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
สมาธิเนี่ยสมาธิสัก
ค่ะ
หนึ่งนาทีสมาธิสมาธิยังไงรู้ไหมคุณอาง
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเนี่ย อ่ะลองท่องไปสักร้อยแปดจบดิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งเนี่ย
เจ้า
อืมมีรูปประคำ
อ่ะร้อยแปดครั้งเนี่ยมันก็เท่าไหร่อ่ะมันก็แป๊บเดียวใช่ไหม
สอง หนึ่งสองสาม
ดนตรีเนี่ยมันมีกี่ห้องอ่ะต่อเอานะมีไม่กี่ห้องนะ
ค่ะ สี่ห้อง
กี่ห้องหรอก
สี่ห้อง
เออ
อืม
วัฏฏะสงสารเลย
ไม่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 ใช่ หมายถึงว่า ไอ้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันได้หนึ่งห้องหนึ่งสองสามสี่หนึ่งก็หนึ่งห้องเพลงหนึ่งเนี่ยมันสามนาทีถูกไหมเพลงหนึ่งสองสามนาที
ห้า อืม
ค่ะ
บางทีอ่ะ อ่ะงั้น ไอ้เพลงหนึ่งเพลงเนี่ยเราไม่ต้องเอาถึงหนึ่งเพลงหรอกเอาแค่หนึ่งนาที ก็แค่ครึ่งเพลงครึ่งครึ่งเพลงใช่ไหม ครึ่งเพลงนี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งให้จังหวะมันได้มัน ให้สมาธิจิตมันอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงอยู่ตรงไอ้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ กลับไปกลับมา แล้ว
อืม
ให้มันเป็นเป็นวัฏฏะวัฏจักรนะวัฏจักรของสมาธิมันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นพอเสร็จปุ๊บน้อมกุศลเข้ามาเสร็จแล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ แล้วก็ปุ๊บ หาย แต่ตอนนี้ดีไม่ดีหายแล้วเนี่ยนะดีขึ้นโล่งสบาย นะ อ้าว
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
คนต่อไป
ค่ะ
อ่า
มีมี